สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เจอกับไอรีน ไอรีนหาเวลามานั่งพูดคุยนะคะ แล้วก็ทำคลิปนะคะ พูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะคะ ทั้งแฟนเพจคนไทยในอินเดีย แล้วก็แฟนๆนะคะ ในช่อง YouTube ของไอรีนด้วยนะคะ คนไทยในอินเดียนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนพี่จิ๊บนะคะ หุ้นส่วนร้านกาแฟของไอรีนนะคะ ก็กำลังเดินทางมาที่แคชเมียร์นะคะ มาหาไอรีนที่นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะอยู่ที่นี่สักประมาณ 4-5 วันก่อนที่เราจะลงไปเดลีนะคะ เพื่อไปหาทำเลนะคะทำธุรกิจทำร้านชากาแฟไทยของเรานั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นไอรินก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาอวยพรนะคะ ให้ร้านกาแฟร้านชาไทยของไอรีนนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็ขายดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนช่วยเป็นกำลังใจให้ไอรีนชิบูแล้วก็พี่จิ๊บนะคะทำธุรกิจนี้นะคะให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักของคนอินเดีย คนไทยในอินเดีย แล้วก็คนต่างชาติในอินเดียด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ขอบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เจอพี่จิ๊บนะคะ เป็นครั้งที่2นะคะ หลังจากที่เมื่อเดือนก่อนนั้นนะคะ ไอรีนได้นำพี่จิ๊บนะคะ แล้วก็มีพี่มี่แล้วก็น้องยุทธนะคะได้เดินทางมาเที่ยวที่อินเดียนะคะ แล้วก็แคชเมียร์นะคะในรอบนั้นวันนี้พี่จิ๊บก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กะมาอยู่ยาวเลยนะคะ กับไอรีนและก็ชีบูนะคะ เพื่อมาทำธุรกิจร้านชากาแฟไทยของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนทำเลนะคะที่ไอรีนกับชีบูนะคะคิดไว้นะคะ ก็คือเราจะหาพื้นที่ในห้างนะคะ อาจจะเป็น Select City Walk นะคะสเก็ตที่เดลีนะคะ ถ้าเกิดว่าทางห้างนะคะมีพื้นที่ให้เราเช่าทำร้านนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ที่ Select City Walk นะคะ เราก็อาจจะไปแถวนอยด้านะคะทุกคน นอยด้าก็เป็นอีกเมืองอีกสถานที่หนึ่งที่สะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่ได้ไกลจากเดลีมากนักนะคะ แล้วก็มีห้างใหญ่ๆก็เยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ได้ห้างที่เดลีนะคะ เราก็จะไปหานะคะพื้นที่ในห้างที่นอยด้าเพื่อทำร้านกาแฟชาของเราค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากให้นะคะพี่น้องทุกๆคนนะคะ คอยติดตามชีวิตของพวกเรา 3 คนในเดลีด้วยนะคะ ก็พวกเราก็จะเดินทางไปเดลีน่าจะประมาณต้นเดือนนะคะ น่าจะประมาณต้นเดือนหน้านะคะ ซึ่งเดือนหน้าวันที่ 15 กรกฎาคมก็เป็นวันที่ไอรินก็จะต้องกลับไทยด้วยนะคะ ไอรินก็จะต้องทิ้งให้พี่จิ๊บนะคะทำร้านเองนะคะ ส่วนคนช่วยนั้นเดี๋ยวไอรินจะประกาศลงหน้าเพจนะคะ อยากจะได้น้องๆนักศึกษานะคะ ผู้หญิงนะคะ หรือว่าน้องๆนักศึกษาผู้ชายก็ได้นะคะนักศึกษาไทยที่มาเรียนที่อินเดียนะคะ ถ้าอยากมีรายได้พิเศษ ช่วงพาร์ทไทม์นะคะ ช่วงที่ไอรีนกลับเมืองไทย 2 อาทิตย์นะคะ ไอรีนอยากจะได้น้องๆนะคะ มาช่วยสักหนึ่งคนนะคะ มาช่วยพี่จิ๊บทำร้านนะคะ เพื่อรอไอรีนกลับมานะคะ ค่ะ ยังไงเดี๋ยวไว้ใกล้ๆไอรีนจะโพสต์ในหน้าเพจนะคะ ถ้ามีใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ค่ะ เรามาช่วยกันนะคะทำมาหากินที่เดลีกันค่ะทุกคน ค่ะ แล้วหลังจากที่พี่จิ๊บมาถึงแคชเมียร์พรุ่งนี้เช้าแล้วเนี่ยนะคะ พี่จิ๊บเขาก็จะโชว์ฝีมือของเขานะคะ ในการชงชากาแฟไทย แล้วก็ขนมไทยนะคะ รวมทั้งพวกปิงซูนะคะต่างๆนะคะ ให้ครอบครัวไอรีนได้ทานนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ จะขาย ได้ไหมนะคะ แต่ไอรินเชื่อว่าขายได้แน่นอน เพราะว่าพี่จิ๊บเป็นคนที่มีฝีมือในเรื่องของพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์เยอะในการ ทำของพวกนี้ขายนะคะ พี่เขาเคยทำธุรกิจมาหลายอย่างที่เมืองไทยนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็อยากที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่อินเดียนะคะค่ะ ก็ยังไงคอยติดตามชีวิตของพวกเราต่อไปนะคะ หลังจากที่พี่จิ๊บมาถึงที่นี่นะคะ วันสองวันไอรีนกับชิบูก็จะพาพี่จิ๊บไปเที่ยวก่อนนะคะทุกคนครั้งที่แล้วพี่จิ๊บยังไม่เคยไปเที่ยวโซนมาร์กนะคะไอรีนก็จะพาพี่จิ๊บไปเที่ยวโซนมาร์กนะคะ แล้วก็ไปพักค้างที่นั่นสักคืนสองคืนนะคะทำความรู้จักกับแคชเมียร์อีกสักพักหนึ่งนะคะ พี่จิ๊บเขารู้สึกว่าเขาหลงรักแคชเมียร์นะคะเขาหลงรักแคชเมียร์มากๆนะคะเขามี plan ที่อยากจะ มาหาที่หาทางนะคะ ปลูกบ้านนะคะ อาศัยอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้นะคะค่ะ ก็ดีใจนะคะที่คนไทยอีกคนนึงนะคะหลงรักแคชเมียร์นะคะ หลงรักอินเดียนะคะค่ะ ยังไงฝากติดตามชีวิตของพวกเราต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย